อยู่ไม่ได้แล้วไม่ต้องมาของแล้ว โอ้โห เอา เฮ้ย
ตายแล้ว
แม่นาง รอข้าพเจ้าก่อน
ไม่จะไปที่ไหนแล้วเนี่ยตายแน่เลยเราก็นึกว่าใคร
นี่ครับ
มาไม่ทันเราเคยมาที่นี่ชำนาญวิ่งวนไปวนมาสงสัยไปหลงอยู่วัดดาราแล้วใช่ไหม
โอ้โห
อะไรพูดอะไรพูดคนเดียวได้ด้วยนี่เดี๋ยวก่อนแม่นางไม่ต้องกลัวนะคุยกับนางมังสุมาให้รู้เรื่องก่อน
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่นาง เจ๊
โอ้โห ดูปู่วิ่งครับนี่ วิ่งหายง่วงเลยครับ
ไปด้วยผู้จ๋า
ป้ารอก่อนป้า
ทิลาวันพยายามหนีครับ
นี่
มังสุมาก็ตาม ปู่เข้ามาขวางเอาไว้
ระวังลูก เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พ่อปู่ยังไปคะแมววิ่งลืมแก่เลยนะเพคะ
จะว่าแต่พ่อปู่ชุดแดงเนี่ยวิ่งลืมไขข้อตัวเองก็ยังไม่มี
ระวัง ไงลูก
นารามช่วยหนูนาด้วย
ตัวอย่างหนูบ้าน
นา
ปู่จ๋า
ทีละวันเป็นไงลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่าไขข้อตรงไหนเสื่อมหรือเปล่าลูกฮะ
ลูกสะบ้าแทบหลุด ปู่จ๋า
ใครทำร้ายเจ้ามา
วิ่งเร็วจัง
บอกปู่มาลูก
ก็ นอนไม่หลับ ก็เลยหนูไปหาเรื่องมาให้แล้วจ้ะปู่
ใครเนี่ยลูก
ก็ นอนไม่หลับ
เจ๊วิ่งเร็วซะด้วยนะเจ๊
ก็เดินไปเดินมา ในเมืองเนี่ยบังเอิญจริงๆเลยเชียว ก็ไปเจอ เอา ไอ้ฉ่ำ มันไล่กวดมานี่เลยจ้าปู่จ๋า
ว่ามาได้ แล้วว่าไงฮะก็วิ่งไล่อีแฉะมานี่แหละ
ดูสิ มาว่าเขาเป็นน้องเพนกวิน
ควายเพคะ
แต่จะพูดทำไมเล่า
ผู้ชายเมืองนี้ เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ วิ่งไล่ยังวัวยังควายอย่างนั้น
สร้างความโกรธครับ
ผสม
ให้กับพระองค์มังสุมา
ปู่จ๋า เป็นไงบ้างจ๊ะ
วาจาสามหาง เจ้ารู้เงาหัวเจ้าหรือเปล่า ว่าเจ้ากำลังดูถูกใคร เรามังสุมา แห่งม่านมาเล
นี่นะหรือ องค์มังสุมา แห่งม่านมันนเร เป็นบุญตาข้าพเจ้า ที่ได้พบหน้าท่าน ได้ยินผู้คนเขาร่ำลือกันหนาหู ว่าองค์มังสุมาเปรียบเป็นเทพบุตรที่ลงมาจุติยังโลกมนุษย์ ให้ความสุขแก่ประชาราษฎร แต่พอได้พบตัวจริง มังสุมา เจ้าอุปมาตัวเองผิดไปแล้วกระมัง สิ่งที่เจ้าคิด หรือสิ่งที่เจ้าได้ยิน ว่านั่นคือเสียงระฆังเงินระฆังทอง ที่เขาเคาะเขาสั่นให้ราชบุตรนรงมาจุติ <laughs> มังสุมาเจ้าเอ๋ย เสียงนั่นน่ะมันเสียงเขาเคาะกะลา ที่ให้หมามาเกิด มึงไอ้ที่หมาเกิด
ด้วยความโกรธ หวังจะเอาชีวิต ทิราวันเข้ามาขวางเอาไว้ครับ
หยุดใช้ความป่าเถื่อนของเธอได้แล้ว
แสดงว่าผู้ชายคนนี้ คงจะสำคัญกับเจ้ามากสินะ
ใช่
ถึงได้มาขวางทางดาบเราเอาไว้
ผู้ชายคนนี้
ที่ลาวัน
มีความสำคัญ สำหรับชีวิตข้าที่สุด ในลุ่มน้ำสารวิน ไม่เคยมีใคร อ้ายอีตอนไหน จะกล้ามาดูถูก และก็รังแกพระปู่มิทาแห่งสารวิน มีเจ้าคนเดียวเท่านั้น
ที่ลาวัน
คนใจร้าย
เจ้าถอยมาลูก ตั้งแต่เล็กเติบใหญ่
พระปู่มินทรา
ยังไม่มีใครก้าวดูเป็นศักดิ์ศรีของมินทาอย่างนี้ มึง ไอ้มังสุมา มึงก็มินเกียรติของมินทา เอาสิวะ วันนี้กูมินทา จะขอเอาชีวิตเขาแล้วเข้ามาได้
พ่อปู่อย่า
พ่อปู่ วิ่งมาชนพระแสงของพระองค์มังสุมา เสียบไปที่ทรวงอก เดี๋ยวครับ
ที่ลาวัน หมดหนทางที่ จะสู้ เสียแล้วพ่อปู่ มินทา มาเสียรู้
จ๋า
ไอ้มังสุมา มันคงจะฆ่า คู่คง
มองดูพ่อ มิทรา หยาดน้ำตาไหล ยด
ช่วยปู่ด้วยลูก
เสมือนเขาเอา น้ำกรด มาราดรถทับถม นี่สวรรค์ คงสรรสาปให้เรามีบาปมีกรรม สงสารพ่อปู่เป็นผู้นำถูกเขา เหยียบย่ำขยม ปู่จ๋า
เรา บอกหลานรักเจ้าที่รา จงห้ามน้ำตา อย่าให้ไหล เมื่อสิ้นปู่
ไม่
จะอยู่ได้ จงอย่าให้ใคร มาข่ม
ปู่จะไม่ไป
เจ้าจงสัญญา กับปู่ ว่าอย่าไปเป็นคู่ ไอ้มังสุมา ไอ้คนบาป หยาบช้า ทำมันให้สา ให้สม พอสั่งเสร็จ กายสั่น หัวใจถึงขั้น ขัดข้อง บอกลาที่รักเจ้าอย่าได้ร้อง จงเปิดห้องเตรียมผ้าห่ม ต้องหมดสภาพราบเรียบ สอนราม มันเหยียบ เสียจม
ปู่จ๋า
ที่เรา
ไม่เป็นไร
สัญญากับปู่ กับสารวินนครบ้านเรา อย่าไปเป็นคู่กับมัน อย่าไปเป็นคู่กับ
และแล้วดวงวิญญาณของพ่อปู่ ก็หลุดลอยออกจากร่าง
พ่อปู่
ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดบางเลนบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับพี่น้อง ไปไม่กลับกลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ทุกคนก็ต้องไป ไม่ว่าคนดูหรือลิเกครับที่แน่ๆลิเกเสร็จไปหนึ่งแล้ว
ปู่จ๋า ไม่ พ่อปู่ ทำไมอะ ทำไมพ่อปู่ตัดช่องน้อยที่พ่อตัว ที่เราจะอยู่กับใคร ปู่จ๋า ขอให้ดวงวิญญาณ ของท่านปู่ ไปสู่สุคติภพด้วย ที่เราวันสัญญา ที่เราวันจะแก้แค้นและจะกู พี่ชา อัญเชิญพระศพของเจ้าปู่ ไปยังตำหนักพระรับรองก่อน ตะวันรุ่ง เราจะพาพระศพของเจ้าปู่ กลับบ้านเกิดเมืองนอนของเราสารวิน
เจ้าเข้ามาสู่มาข้าไม่ผิด เจ้าคือธิดาวันใช่หรือเปล่า
ใช่
ธิดาวัน
ข้าคือที่ราวัน มังสุมา เจ้าทำให้ข้าผิดหวังที่สุด ข้าหวังจะมาพึ่งบุญบารมี กษัตริย์มังสุมาผู้ยิ่งใหญ่ และทำไมอ่ะ เจ้าเห็นพวกข้าไม่มีค่า เวลารัก เจ้าก็ดิ้นรนจะไปรับข้า เมื่อจะไม่ปรารถนา เจ้าก็ใช้คนมาฆ่าพวกข้า เหมือนคนสารวินไม่มีชีวิตจิตใจ มังสุมา เจ้าโหดร้าย โอ้ข้าต้องมาจบชีวิตในแผ่นดินนี้เพราะเจ้า
ธิดาวัน การตายของพ่อปู่มินทามันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ใช่
เราไม่ได้ตั้งใจฆ่าพ่อปู่มินทาธิดาวัน
มันไม่ใช่อุบัติเหตุ
เจ้าก็รู้
แต่มันคืออุบัติเหตุ
ธิดาวัน เราจะมาไม่ได้ตั้งใจฆ่าพ่อปู่มินทรา
ข้าไม่มีวันให้อภัยเจ้า ข้าขอสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ธิดาวัน
ดวงวิญญาณของเจ้าปู่โปรดรับรู้ไว้ด้วย มังสุมาทำปู่ข้าตายยังไง
ธิดาวันอย่า
ข้าขอสาปแช่งเจ้า
ธิดาวันอย่า
ถ้าเขามีลมหายใจอยู่
อย่านะธิดาวัน
ข้าจะไม่ขอเป็นคู่กับเจ้า
ธิดาวัน
ข้าจะขอเกลียดเจ้า
อย่า ธิดาวันฟังข้าก่อนธิดา
ธิลาวัน ไม่ยอมฟังเหตุผลจากพระองค์มังสุมา
ธิดาวัน รอข้าก่อนธิดาวัน
เธอ